เกมชีวิตเสมือนจริง เลือกได้ด้วยว่าจะเป็นสายไหน เป็นเชฟดีกว่า ทำอาหารเหรอ สบาย โอ้โห โคตรง่าย ใครจะไปรู้วะ ว่าต้องอบพิซซ่ายังไง เปลี่ยนดีกว่า นี่เลย โอ้เวียนหัว แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย เออ ทำหนังดีกว่า เท่ดี โอ้ย เปลี่ยนดีกว่า เฮ้ยเร็ววะ เล่นได้ผ่านสักด่าน อะไรวะ ทำไมเล่นใหม่ไม่ได้ เกมบ้าอะไรวะเนี่ย เกมชีวิตเนี่ยนะ ถ้าขึ้นชื่อว่าเกม ก็ต้องเริ่มใหม่ได้ดิ
Game over. Life goes on. ชีวิตจริงไม่ใช่เกม ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สิ่งที่คุณเลือกเรียน สถาบันที่คุณเลือกอยู่ จะติดตัวคุณไปตลอด